สวัสดีค่ะ PIMRY พาชมนะคะ วันนี้จะมาอัพคลิปเกมหนึ่งเกมที่ตอนนี้พิมพ์กำลังเล่นอยู่และติดมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็คือเกม Happy Desserts นะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับการผลิตขนมหวานขายขนมหวานหรือใดๆทั้งสิ้นของขนมหวานที่หน้าตาน่ารักน่ารัก เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเข้าเกมมานะคะ เราก็จะมีร้านค้าเล็กๆของเรานะคะ เกมเนี่ยเขาก็จะให้เราตกแต่งร้านค้านะคะ มีการซื้อของนะคะ เอาขนมมาขายนะคะ มีระบบเพื่อนๆมาเยี่ยมเรา มีระบบกิลด์นะคะ มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายให้ทำเยอะมากเลยค่ะ จริงๆแล้วเล่นเกมนี้นะคะ ไม่เบื่อเลยค่ะ วนเล่นได้ทั้งวันได้ตลอดเลยค่ะ ตอนนี้ล่าสุดนะคะที่มาใหม่ก็คือมีระบบลูกศิษย์และอาจารย์ให้ทำด้วยค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการโชว์เอลฟ์ค่ะ ตอนนี้พิมพ์สามารถสะสมเอลฟ์นะคะ ได้ถึง สี่ ตัวครบเรียบร้อยแล้วค่ะ และสามารถ อีโว เอลฟ์นะคะ ได้แล้ว สอง ตัวค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวลองดูกันนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ในเกมก็จะมีกิจกรรมรายวันนะคะ ให้เราทำนะคะ ทุกๆวันนะคะ ก็จะได้พวกรูบี้นะคะ รายวันด้วยค่ะ ในระบบศิษย์และอาจารย์นะคะ ในในอันนี้เนี่ยพิมพ์เนี่ยเป็นอาจารย์นะคะ แล้วก็จะมีลูกศิษย์สามคนค่ะ ก็คือลูกศิษย์เนี่ยจะมีภารกิจให้ทำนะคะ โดยที่พิมพ์มาเป็นคนเลือกภารกิจให้ และต่างคนก็ต่างได้ของ แล้วก็เอาของที่ได้มาอันเนี้ยไปแลกในร้านค้าอีกทีค่ะ ซึ่งเป็นของแรนะคะสำหรับกิจกรรมโดยเฉพาะค่ะ และนี่จ้า เอลทั้งสี่ของพิมพ์ค่ะ น่ารักที่สุดไปเลยค่ะ มีสองตัวนะคะที่ อีโว มาแล้วนะคะ หนึ่งขั้นนะคะ จะน่ารักมากๆ คือตัวสีม่วงกับสีเขียวนะคะ ส่วนตัวสีน้ำตาลกับสีขาวเนี่ยยัง อีโว ไม่ถึงเลยค่ะ ในคลิปนี้คือน้องกำลังอู้งานนะคะ พอไปเรียกน้องกลับมาน้องก็จะมีแบบเสียงบ่นในคอนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ น้องเอลเนี่ยค่ะ บางทีนะคะ นอกจากจะอู้งานแล้วเนี่ย ยังชอบแอบไปเที่ยวบ้านเพื่อนด้วยนะคะ คือเวลาที่น้องเอลไปเที่ยวบ้านเพื่อนเนี่ย เราต้องรีบไปตามกลับมานะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะเสียประโยชน์นะ เพราะว่าปกติเอลว่าถ้าอยู่ที่บ้านเราอ่ะ เขาจะทำงาน หาเงินหาของหารูบี้ให้เราอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ไปตามเราก็จะเสียเวลาส่วนนั้นไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสียงของแต่ละตัวจะน่ารักมากๆเลยค่ะ ในเอลฟ์สี่ตัวเนี่ยนะคะ PIM อาจจะชอบสีม่วงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวเขาอะสวยด้วย สีสวยด้วย แล้วก็เสียงร้องของเขาอะค่ะ น่ารักมากๆเลยด้วยค่ะต่อไปนะคะ PIM ก็จะกดให้ดูว่าเอลฟ์แต่ละตัวเนี่ยเวลา อีโว ขั้นสุดแล้วเนี่ย เขาจะโตเต็มวัยเนี่ยเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ สวยและน่ารักมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะ ทั้งสี่ตัวเนี่ยน่ารักทุกตัวเลยนะคะ เมื่อ อีโว แบบเป็นขั้นสูงสุดแล้วนะคะ ในการ อีโว เนี่ยก็อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ บางทีอาจจะต้องใช้รูบี้ร่วมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนใจร้อนนะคะ
ตะลันตะแล
นี่ค่ะ น้องตัวหนึ่งนะคะ หนีไปเที่ยวบ้านเพื่อนค่ะ เดี๋ยวPIMขอไปตามน้องกลับบ้านก่อนนะคะน้องอยู่ไหนนะ หาไม่เจอค่ะ อ๋อ อยู่นี่ค่ะ
สู้สู้
เกมนี้นะคะเล่นง่ายมากๆเลยค่ะ เอ่อ นอกจากว่ารูปแบบของเกมเนี่ยจะน่ารักแล้วนะคะ เอลน่ารักนะคะ ยังมีในส่วนของที่น่ารักมากๆก็คือเพื่อนๆในกลุ่มกิลด์นะคะ และเพื่อนๆในเกมนะคะ เอ่อ สามารถหาหรือเจอเพื่อนๆได้เนี่ยในกลุ่มของ Facebook นะคะ ลองเสิร์ชหาได้เลยนะคะ เป็นชื่อเกมแล้วก็กลุ่มคนไทยก็มีหรือว่าจะเป็นกลุ่มของทางเพจเขาเป็นกลุ่มหลักก็มีด้วยเช่นกันค่ะ เกมนี้นะคะเรามีเพื่อนต่างชาติเล่นเยอะด้วยมากๆนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยลองมาเล่นด้วยกันนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้PIMเล่นได้นานมาถึงเลเวลที่สามสิบเนี่ยก็คือเพื่อนๆในกลุ่มกิลด์ค่ะ คือกิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ยมันต้องใช้ขนมที่แบบขนมที่เติมเงินนะคะ ซึ่งแบบPIMไม่ได้เติมเงินอะ PIMก็จะขอซื้อจากเพื่อนๆในกลุ่มในกิลด์หรือว่าในเกมเนี่ยค่ะ เขาก็จะน่ารักมากค่ะ เขาก็จะส่งให้เราตลอดเลย ขอปุ๊บได้ปั๊บ ขอปุ๊บได้ปั๊บ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเกมของเราเนี่ยมันแบบพัฒนาไปได้เร็วด้วยอะค่ะ เพื่อนๆเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยให้หากิลด์เข้านะคะอ๋อ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราได้กิลด์แล้วก็ได้เข้ากิลด์ไปแล้วเนี่ยค่ะ อย่าลืมช่วยเพื่อนๆในกิลด์เนี่ยทำกิจกรรมในกิลด์ด้วยนะคะ เพราะว่าคะแนนต่างๆ รางวัลต่างๆเนี่ยจะได้มาเนี่ยแรงต่างๆเนี่ยเกิดจากคนในกิลด์ช่วยกันนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เกม Happy Desserts นะคะ ก็ได้จบลงแล้วค่ะ เอลน่ารักมากๆเลยจนพิมพ์ต้องทำคลิปเก็บไว้ดูนะคะ เพราะว่าชื่นชอบในตัวเอลมากๆเลยค่ะ ยังไงเนี่ยเพื่อนๆลองมาเล่นด้วยกันนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ